ตอนที่สอง ลูกข้าวเหนียว รุ่งสางวันใหม่ ท้องฟ้ายังปกคลุมด้วยม่านสีเทาหม่น เสียงนกกระแตแต้ร้องแข่งกับเสียงไก่ขัน ท่ามกลางหมอกบางๆ ที่ลอยเรี่ยทุ่งข้าว ทองคำสะพายกระติบไม้ไผ่เล็กๆไว้ข้างหลัง เดินเท้าเปล่าตามหลังพ่อบุญทันอย่างเงียบๆ เขารู้ดีว่าวันนี้ไม่ใช่การเล่น แต่เป็นวันแรกที่เขาจะได้ทำนาจริงจังเป็นครั้งแรกในชีวิต พ่อบุญทันหันมามองลูกชาย และพูดเสียงเบาๆแต่หนักแน่น มื้อนี้พ่อสิบ่เฮ็ดแทนเจ้าเด้อ เจ้าสิเรียนรู้การเป็นชาวนาอย่างแท้จริง ทองคำพยักหน้าอย่างมั่นใจ ทั้งที่ใจลึกๆยังมีความตื่นเต้นปนหวั่น เถียงนากลางทุ่งคือต้นทางของชีวิตอีสาน กลางเถียงเล็กๆหลังคามุงจาก พ่อบุญทันหยิบต้นกล้าข้าวที่แช่น้ำไว้ขึ้นมาหนึ่งมัด แล้วยื่นให้ทองคำ จับแบบนี้อย่าแน่นหลาย อย่าหลวมหลาย ปักลงไปให้ตรง บ่ต้องรีบ ให้มั่นใจ ทองคำทำตามที่พ่อสอน แต่เพียงไม่กี่ต้น เขาก็เผลอเหยียบโคลนลึกจนทรุดตัวลงนั่ง ท่อนล่างติดดิน โอ้ยลมแท้ พอ ข่อยล้มลงไปเบิดเลย เขาร้องขึ้นเสียงดัง พ่อบุญทันเดินเข้ามา ยื่นมือให้ลูกชายพลางหัวเราะเบาๆ ผู้ใดบ่เคยล้มโคลนผืนนา ผู้นั้นบ่ฮู้ดอกว่าข้าวเหนียวหนึ่งกำมันมีค่าเพียงใด เด็กชายหัวเราะทั้งที่โคลนเปื้อนเต็มตัว เขาลุกขึ้นใหม่ แล้วเริ่มปักกล้าอีกครั้งอย่างตั้งใจ แดดเริ่มขึ้นสูง เสียงจักจั่นร้องเซ็งแซ่กลางนา ผีเสื้อสีฟ้าบินไล่กันอยู่บนยอดข้าว เขียดตะปาดตัวหนึ่งกระโดดลงน้ำไปพร้อมกับเสียงกบเขียวดังประสานอยู่ไกลๆ นกกระจิบจับกลุ่มบนกอไผ่ใกล้คันนา หัวใจของทองคำเหมือนจมหายไปกับเสียงเหล่านี้ ราวกับว่าทั้งทุ่งนาเป็นสิ่งมีชีวิตที่หายใจร่วมกับเขา ทองคำปักกล้าไปเรื่อยๆ แม้จะช้าแต่ก็สม่ำเสมอ พ่อบุญทันคอยยืนมองจากอีกฟากหนึ่งของแปลงนา บางครั้งเดินมาแก้ให้กับลูกชายอย่างนุ่มนวล ลูกเอ้ย โตจงจำไว้เด้อ ชีวิตคนก็คือผืนนานี่ละ ต้องปรับ ต้องเรียน ต้องปัก ต้องเฝ้ารอ พ่อพูดขณะช่วยเกลี่ยดินให้เรียบ เฮ็ดบ่เป็น บ่ได้แปลว่าเฮาบ่ดี มันแค่แปลว่าเฮายังบ่ฮู้ ยังบ่ฮอดเวลา เที่ยงวันมาถึงทองคำเหนื่อยจนแขนแทบยกไม่ขึ้น พ่อบุญทันชวนลูกไปพักใต้ต้นกระโดนใหญ่ริมคันนา แม่คำแพงห่อข้าวเหนียวไข่ต้มกับแจ่วบองมาให้ ทองคำกัดข้าวเหนียวเข้าปากอย่างรวดเร็วก่อนจะหยุดแล้วพูดเบาๆว่า พ่อข้าวเหนียวนี่ข่อยฮู้แล้วว่ามันมาจากแฮงบ่แม่นน้อยเลยเด้อ พ่อบุญทันยิ้มแล้วกล่าวว่าแม่นแล้วลูก นี่ล่ะคือสิ่งที่พ่ออยากให้เจ้าฮู้ความเหนื่อยยากในมื้อนี้สิปลุกหัวใจของเจ้าขึ้นมาแบบเดียวกับข้าวในนา ทองคำมองทุ่งกว้างที่กล้าเขียวอ่อนชอุ่มพลิ้วไหวในสายลม แดดสะท้อนกับหยดเหงื่อบนหน้าผากของเขาเองมันร้อนแต่ก็มีความสุขอย่างแปลกประหลาด ช่วงบ่ายหลังพักเสร็จพ่อสอนให้ทองคำใช้คลาดปรับหน้าดิน เรียนรู้การวางร่องการควบคุมทิศทางน้ำ ระหว่างทำงานก็มีนกกระแตบินวนบนผืนนาเสียงกิ่งไม้ไหวตามแรงลมเหมือนกระซิบเบาๆพ่อบุญทันพูดขึ้นขณะทองคำกำลังพยายามถูคราดผ่านดินแข็งๆ จำไว้เด้อลูก คนที่อยู่กับธรรมชาติต้องหูจักฟังมันบ่แม่นแต่เบิ่ง เพราะธรรมชาติสิสอนให้เฮาเข้าใจความเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างมีเหตุมีผลของมัน ข้าวยังต้องรอฝนคนก็ต้องรอเวลา แม้เด็กชายจะเหนื่อยจนล้มตัวลงนอนกับผืนนาในบางครั้งแต่ก็ไม่เคยเอ่ยปากบ่น เขาเงยหน้ามองท้องฟ้ายิ้มให้กับก้อนเมฆที่ลอยช้าๆเสียงกระดิ่งควายที่เดินกลับคอกเริ่มดังขึ้น เมื่อเย็นใกล้เข้ามาถึงแดดร่มรมตก ทองคำกับพ่อเดินกลับบ้านช้าๆแม่คำแพงรออยู่ใต้ถุนบ้านพร้อมขันน้ำเย็นๆกับผ้าขาวม้าผืนใหม่ ทองคำนั่งล้างเท้าในถังน้ำเย็นสบายแล้วเงยหน้าขึ้นมองแม่ แม่ข่อยสิพยายามหูจักคุณของข้าวให้มากกว่านี้เด้อ บ่แม่นแค่กินแต่ต้องหูจักฮักมันนำแม่คำแพงยิ้มพร้อมลูบหัวลูกชายเบาๆเธอมองตาทองคำแล้วรู้ทันทีว่า ลูกชายของเธอกำลังเติบโตขึ้นจากหัวใจ ไม่ใช่แค่ร่างกาย ค่ำคืนนั้นทองคำนอนนิ่งบนเสื่อ กล้ามเนื้อปวดเมื่อยแต่หัวใจเขาอุ่นขึ้นอย่างแปลกประหลาด เสียงลมพัดใบข้าวเสียงกบเขียดร้องจากคลองเสียงแม่คุยกับพ่อใต้ถุนบ้านคือเสียงกล่อมใจ ที่ทำให้เขาหลับสนิทไปพร้อมกับภาพกล้าข้าวที่เขาปักด้วยมือตนเองทั้งวัน และจากวันนั้นเป็นต้นมาทองคำก็ไม่เคยมองข้าวเหนียวในกระติบเหมือนเดิมอีกเลยเพราะเขาได้รู้แล้วว่า กว่าจะมาเป็นข้าวหนึ่งกำต้องใช้หัวใจปลูกลงไปด้วยเสมอ